สวัสดีค่ะ ร้าน อ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูกับเครื่องชั่งพร้อมคัดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคัดข้าวเปลือกนะคะ ด้านในค่ะมันจะเป็นเหมือนตะแกรงเหวี่ยงนะคะ อยู่ทางด้านในเลย ตัวนี้นะคะก็ตั้งต่ำสุดนะคะชั่งได้ที่ สิบสองจุดห้า โลนะคะ สูงสุดอยู่ที่ หกสิบเก้า กิโลนะคะ นี่คือตัวกิโล ทางด้านนี้นะคะจะเป็นช่องที่เราจะเทข้าวเปลือกใส่ลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะดึงเข้าไปทำงานในเครื่องนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นช่องที่ออกพวกข้าวลีบนะคะ เศษข้าวหักต่างๆนะคะ ตัวนี้มันก็จะปรับปริมาณให้ออกมากออกน้อยได้นะคะ ทางนี้ก็คือออกน้อย ทางนี้ก็คือออกมากนะ อ่า อันนี้ก็คือหน้าจอนะคะ มันจะตั้งกิโล ตอนนี้เราตั้งต่ำสุดนะคะ อยู่ที่ สิบสองจุดห้า นะคะ วันนี้เราไม่มีข้าวเปลือกรองนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาแบบสิ่งของมาวางนะคะ เดี๋ยวเราลองดูว่าพอถึงน้ำหนักที่เราตั้งไว้แล้วมันจะตัดแบบไหนโอเค ตอนนี้มันคือได้น้ำหนักแล้วนะคะ มันจะมีตัวไฟแฟลชเตือนด้วยนะตัวนี้ แล้วมันก็จะเริ่มนับนะคะ ตรงนี้คือได้แล้วหนึ่งกระสอบ โอเค เดี๋ยวลองเอาออกให้หน่อยค่ะ นะคะ กิโลก็วิ่ง อันนี้คือตัวเคลียร์นะคะ มันจะนับไปเรื่อยๆ ถ้าสมมุติเราจะเริ่มใหม่ปุ๊บก็กดตรงนี้ จึ๊บ มันก็เป็นศูนย์ ศูนย์กระสอบ เนี่ยค่ะ การทำงานเบื้องต้นก็ง่ายๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไฟหนึ่งร้อยสิบนะคะ ถ้าลูกค้าใช้ก็คือเสียบผ่านหม้อแปลงไฟอีกทีนึงนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามมาได้ที่เพจร้านนะคะ เก่าญี่ปุ่น อ.รุ่งเรืองพาณิชย์ หรือว่าถ้าชอบคลิปก็กดติดตามมาให้ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ